โอเคโอเคเช็คเช็คเช็คตายแล้วครับ
ขอชุบน้ำให้พี่
ดูสิคะนางแกล้งพี่เอกแล้วค่ะใช่
อะไรนะ
แต่นี้
พี่อั้มแกล้งพี่เอหน่อยครับ
แกล้งตลอดเลยค่ะไม่ต้องมาบอกเลยค่ะ ว้าวน้องอ้ำอ่ะเห็นไหมพี่อ้ำทะลึ่งมากเลยค่ะทุกคนบอกพี่อ้ำแกล้งพี่อ้ำชอบแกล้งจับอันนั้นตลอดเลยตอนนี้พี่เอจะไปตัดแล้วค่ะไม่นานนี้เห็นไหมค่ะ
อ้าวนึกว่าไม่มีอ่ะแม่ก็รู้หมดแล้วสิป่านนี้
ไม่ น่ารักมากเลย คนรักเยอะไม่เปลี่ยนเพราะพี่อ้ำเป็นตัวของตัวเอง
ขอบคุณค่ะ
บางทีเป็นมากไปนะคะ
บางทีอาจจะต้องลดบ้าง เป็นมากไปไม่ดี
บางทีอาจจะลดบ้างค่ะ ก็ดูสิคะทุกวันนี้ยังอยู่กับแฟนคลับเลยกูเห็นผัวก็ยังไม่แฟนก็ยังไม่มีนึกออกว่ามีแต่แฟนคลับ ตอนนี้พี่เอไม่ห้ามแล้วนะคะไม่กันแล้ว
มีคนคุย
Okay.
เดี๋ยวพี่เออาจจะแถมกระเป๋า Hermès รุ่นดีๆให้อีกใบหนึ่งค่ะวันแต่งงาน น้องอ้ำชีวิตน้องอ้ำที่เห็นปล้นได้ตลอดชีวิตก็คือปล้นพี่เอนี่แหละ
อ้าวเกิดมาก็ถือปืนแล้วอ่ะ ปล้นจ้ะ
เย้
อี